สวัสดีค่ะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้จากสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆแล้ว และเรียนรู้แล้วว่าของใช้ประจำตัวของเด็กๆก็จะมีสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆติดอยู่ วันนี้นะคะ ครูหน่องก็จะพาเด็กๆไปดูว่าเราจะเก็บของของเราที่ไหน เพื่อให้เราจะหาของของเราได้ง่ายได้สะดวก และเป็นระเบียบเรียบร้อยไม่เกะกะนะคะ ไปดูกันค่ะ
นี่คือที่แขวนแก้วและแปรงสีฟันนะคะลูก เด็กๆก็จะเก็บแก้วและแปรงสีฟันนะคะ แขวนไว้ให้ตรงกับสัญลักษณ์ของตัวเองค่ะ นี่คือชั้นวางที่นอนนะคะ เด็กๆจะต้องหาว่าช่องของตัวเองเนี่ยอยู่ตรงไหน คุณครูจะติดสัญลักษณ์ไว้ให้ แล้วเราก็จะเก็บที่นอนไว้ในช่องนั้นค่ะ นี่เป็นชั้นเก็บผลงานของเด็กๆนะคะ เวลาเด็กๆทำผลงานเสร็จ เอามาส่งคุณครูหน่อง คุณครูหน่องตรวจเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็จะเอาชิ้นงานของตัวเองนะคะ ไปเก็บไว้ในลิ้นชักตามสัญลักษณ์ของตัวเองค่ะ และนี่คือชั้นหนังสือนะคะ คุณครูจะจัดเรียงหนังสือนิทานไว้ให้เด็กๆอ่านเยอะแยะเลย เมื่อเด็กๆหยิบหนังสือออกมาอ่านแล้วนะคะ เด็กๆก็จะต้องจัดเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อยนะคะ นี่คือชั้นวางของเล่นนะคะ คุณครูได้เก็บของเล่นไว้เป็นชุดๆในกล่องนะคะ เด็กๆเอาของเล่นแต่ละกล่องออกมาเล่นแล้ว เด็กๆก็เก็บในกล่องให้เหมือนเดิม แล้วก็ไปวางเรียงบนชั้นให้เป็นระเบียบสวยงามนะคะ และนี่คือชั้นที่วางเกมการศึกษาค่ะ เกมการศึกษานี้เด็กๆสามารถหยิบออกมาเล่นได้นะคะ เล่นเสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย เพื่อคราวต่อไปเด็กๆอยากจะเล่นอีก เด็กๆก็จะได้มาหยิบเล่นได้ถูกที่นะคะ
เด็กๆได้เห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่าในห้องเรียนของเรามีที่วางสิ่งของของเด็กๆหลายที่เลย ถ้าเด็กๆเก็บของทุกอย่างเข้าที่เป็นระเบียบนะคะ ห้องของเราก็จะสะอาดสะอ้านนะคะ น่าอยู่น่ามอง และเราก็จะไม่หลงกลใช้ของร่วมกับคนอื่นนะคะเด็กๆ และพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ